น้ำผลไม้ดีโดดูโอ อึกเดียวสองรส สดชื่นสะใจ สุขภาพที่ดีต้องเริ่มจากภายใน ยาตรีนิสิงเหหมอมี ฮาจิบังราเมนจำง่ายๆบะหมี่หมายเลข 8
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ และช่วงนี้นะคะ ชิงช้าสวรรค์ Contest ค่ะ เข้าสู่ปีที่ 6 ฤดูฝนคู่ที่ 1 รอบแรกแล้วนะคะ เราจะมาค้นหาโรงเรียนแรกเข้ารอบ 8 ทีมกันค่ะ
แน่ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นปะเนี่ย
ครับผม
ตื่นเต้นมาก ครั้งแรกอ่ะ
ตื่นเต้นมากอะกันรับน้องใหม่หน่อยลองบอกกติกาที่วันนี้เราเปิดฤดูมาเลยเนี่ยมันคัดจากกี่ทีมกี่ทีมยะจุ๋ยจ๋า
กติกาเหมือนเดิมนะคะ รอบแรกก็ 16 ทีม คัดเหลือ 8 ทีม
ครับ
ใช่แล้ว
8 ทีมก็คัดเหลือ 4 ทีม 4 ก็เหลือ 2 2 ก็ชิงแชมป์เลยประจำฤดูค่ะ
โรงเรียนไหนที่ได้เป็นแชมป์ประจำฤดูนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็จะได้รับถ้วยประจำฤดูนะคะแล้วก็มีทุนการศึกษาอีก
ค่ะ
100,000 บาทค่ะ
โอ้โห ถ้าใครได้เป็นแชมป์ประจำฤดูปุ๊บนะมาแข่งกันนะจาก6เหลือ3จาก3เหลือ1ใครได้เป็น1ก็ได้เป็น
ค่ะ
champ of the champ
และ Champ of the Champ นะคะ ก็จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ ภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
พร้อมด้วยทุนการศึกษาอีก 100,000 บาทค่ะ
อ้าว วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับไหนๆน้องจุ๋ยก็มาเป็นพิธีกรประจำรายการชิงช้าสวรรค์ถือว่าเป็นน้องใหม่
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องแนะนำกรรมการแต่ละท่านก่อนว่าชื่อเรียงเสียงไรลูกใครเหล่าเต้าอะไรเงี้ย
น้องจุ๋ยจะได้ไม่ต้องตื่น
ลูกเต้าเหล่าใคร
เอ้ยชอบมากตีมือหน่อย ผมชอบสิคนที่รับมุกผมได้เนี่ยสามท่านครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ะ
มาเป็นพิธีกรรายนี้ศักดิ์สิทธิ์เวทีนี้นะไหนจุ๋ยร้องเพลงลูกทุ่งให้ฟังสักหน่อย
เจอลองของ
รับน้องรับน้อง
เอาที่ถนัดเลยลูก
เอาสักประโยค เอาสักท่อน
อ้าว
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อยมีหน้าที่คอยให้เธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน
เป็นยังไง แฟนเก็บด้วย
ต้องใหม่นิดนึงขอใหม่นิดนึง
เอาขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่านขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฝากตัวด้วยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัว
ตายพี่ส้ม
เอาละค่ะวันนี้น้องจุ๋ยตื่นเต้นนะคะแล้วก็จะยังไม่รู้เลยว่าวันนี้โรงเรียนไหนเจอกับโรงเรียนไหน
จ๋า ตื่นเต้น ใช่อยากรู้เลยว่าเขาแบ่งสายกันยังไงใครเจอใครที่ไหนยังไงอะไรอย่างนี้
นี่เลยไม่ใช่เฉพาะจุ๋ยอยากรู้นะคะท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ชมตรงนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะตอนนี้เราไปชมภาพบรรยากาศนะคะการจับฉลากแบ่งสายว่าโรงเรียนไหนเจอกับโรงเรียนไหนค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
มาชมบรรยากาศการจับสลากแบ่งสายชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ปีที่ 6 ครับ อาจารย์น้องๆมากันเพียบนะครับ เอาละครับ เริ่มแล้วครับ โรงเรียนแรกสายกอได้แก่ มาลุ้นกันว่าเป็นโรงเรียนอะไรนะครับ ดูครับน้องๆแต่ละคน ทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์สุโขทัยครับ โอ้โห ทุ่งเสลี่ยมก็มาครับ นี่ champ of the champ ปีที่3นะครับ ทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์พร้อมแล้ว จับครับ ไม่รู้ว่าใครจะพบกับทุ่งเสลี่ยมครับ วัฒโนทัยพายัพเชียงใหม่ครับ โอ้โห วัฒโนทัยพายัพจากเชียงใหม่นะครับกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ครับ จากนั้นน้องๆและตัวแทนโรงเรียนก็มาจับสลากกันครับ และนี่คือผลการจับสลากแบ่งสายรอบแรกฤดูฝนปีที่ 6 ของชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ครับ
แล้วก็จับฉลากเรียบร้อยแล้วนะครับโรงเรียนแรกนะครับก็คือโรงเรียนวัฒโนทัยพยัพจากจังหวัดเชียงใหม่เขามาครั้งแรกครับวันนี้ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง จูบแล้วลา
เราไปพบกับโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่กับบทเพลงจูบแล้วลาค่ะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
ผมไม่อยากกลับเลยว่ะเพื่อนยังสนุกอยู่เลยอ่ะ
แต่ว่ารถมาล่าเดี๋ยวเราต้องกลับกันแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเราขอเวลาแป๊บนึงนะเดี๋ยวตามไป
รีบตามมากันแล้วกัน
ฟ้าจ๊ะ ค่ายอาสาที่พี่มาพัฒนาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วพี่จะกลับอีกเมื่อไหร่ละจ๊ะ
คงจะเป็นปลายปีนี้แหละจ้ะ
ฟ้าจะรอพี่อยู่ที่บ้านทุ่งนี้ละจ้ะ
เฮ้ยรถจอดนะรีบๆหน่อยใช่เดี๋ยวก็ตกรถกันพอดี
ได้เลยเดี๋ยวตามไป
รีบหน่อย
พี่ต้องไปแล้วนะ
และนี่คือเรื่องราวของสาวชาวทุ่ง ผู้มีหนุ่มชาวกรุงเข้ามาพัวพัน ก่อนที่เขา จะจากเธอไป ชายหนุ่ม ก็ได้ทิ้งไว้เพียงแค่รอยจูบ แนบไว้ตรงแก้มซ้ายของหญิงสาว ใจของเธอ อ่อนระทวยเหมือนรวงข้าวที่ลู่ลม จึงเป็นที่มาของบทเพลงแห่งความทรงจำจูบแล้วลา
ลม จูบลูบไหล ข้าวรวงจนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสี ยว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอ จูบที พอจูบเราแล้วก็ ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบทีไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบเรียวลมไล่จูบราวเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา ว่ารักเราเท่า ฟ้า มองเจ้านกเขา คู่กัน พลอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่ มา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไป ลา มองเจ้านกเขา คู่กัน ลอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไป ลา
ฟ้าจ๊ะฟ้าจ๊ะ
ที่แท้ก็เผลอหลับแล้วฝันร้ายนี่เอง
โถโถโถมันก็แค่ความฝันละจ้ะ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดพี่ส้มขา
ฝันนี่เองฝันนี่เอง
นี่เอง
ฝันน่ะแต่ว่า
มาเชิญตรงนี้เลยลูกนักร้องนำ
สวัสดีเจ้า น้องจื้อเด็กหญิงชนันทรดาวเลิศ ชื่อเล่นชื่อน้องเล็กเจ้า อายุ 13 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
โอ้โห
นี่แหละ
ม.1 เท่านั้นเองอายุ13 เท่านั้นเอง
เห็นไหม เป็นภาษาที่ไพเราะมากๆเลยแล้วมีเสน่ห์เนาะ
มีเสน่ห์มากใช่
อยู่ม.หนึ่ง
อยู่ม.1
อย่านึ่งนานนะเจ้า
อันนี้ให้น้องเล็กบอกความรู้สึกนิดนึงว่าวันนี้มาครั้งแรกแล้วก็มาเจอกับแชมป์เก่าด้วยรู้สึกยังไงคะน้องเล็ก
ก็วันนี้นะเจ้าเฮาก็รู้สึกตื่นเต้นน้อยๆนะเจ้า แต่วันนี้หมู่เฮาก็ได้ทำเต็มที่และเจ้าทำสุดความสามารถของเฮาเจ้า
ตื่นเต้นน้อยๆกับเจ้าก็จ้างมันเตอะแล้วก็จ้างมันเตอะ
ตื่นเต้นนิดหน่อยกับเจ้า ขอกำลังใจหน่อยน้องใหม่
อ่ะได้
นะคะ
อู้กำเมืองเลยกา
เจ้าวันนี้หมู่เฮานะเจ้าวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพก็อยากจะขอให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะเจ้าช่วยเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้กับหมู่เฮาตัวนะเจ้า วันนี้หมู่เฮาก็มาครั้งแรก วันนี้เฮาก็ทำเต็มที่ที่สุดนะเจ้า ขอกำลังใจจากทุกท่านตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้า
โอ้โห
ค่ะ
รู้สึกแบบว่าวันนี้นะคะได้มาดูของจริงจากที่ดูในโทรทัศน์เนี่ยรู้สึกว่าอลังการแล้วของจริงยิ่งอลังการกว่า
ยิ่งกว่า
และมาเห็นแบบว่า เนื้อแท้เลยนะที่เขาตั้งใจซุ่มซ้อมกันมา
ค่ะ
วันนี้นะคะโรงเรียนที่เป็นแชมป์เนี่ยทุ่งเสลี่ยมเนี่ยมีหนาวหนาวแน่ๆเลย
โอ้โห
มีขู่มีขู่
อ้าว มีขู่ปะก่อนที่จะเจอกับแชมป์เก่านะคะโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์นะคะตอนนี้เราไปลุ้นโชคทองกับ
ค่ะ
นมหนองพอ
นมหนองโพ